Kawasaki Ninja ห้าร้อย เตรียมเปิดตัวสัปดาห์นี้ รถนินจาโมเดลล่าสุดที่จะมาทำตลาดแทนที่ของ Ninja สี่ร้อย มันเตรียมเปิดขายไทยสิ้นเดือนนี้ในงาน Motor Expo หลังจากที่เจ้า Ninja ห้าร้อย มันชวดการเปิดตัวไปเมื่อต้นปีในงาน Motor Show ก็ถึงเวลาสักทีครับที่จะได้ฤกษ์เปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทย หลังจากที่ Ninja สี่ร้อย เนี่ยถูกลากขายในไทยมาอย่างยาวนาน Ninja ห้าร้อย ได้มีการเปิดตัวเป็นครั้งแรกในโลกเมื่อปลายปีที่ผ่านมาในงาน อีคมา สองพันยี่สิบสาม โดยมันมากับใบหน้าใหม่ในแบบทิศทางเดียวกับตระกูล เอช อี วี หรือ Hybrid แต่น่าเสียดายตรงที่ไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดไส้อยู่ รหัส ห้าร้อย แต่เครื่องยนต์ของมันครับ อัพ ซี ซี ขึ้นมาเป็น สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ซี ซี แต่ทว่าแรงม้าไม่ได้เพิ่มขึ้น เนื่องจากมันจะต้องทำมาเพื่อใบขับขี่ เอ ทู License คือคือไม่เกิน สี่สิบเจ็ด แรงม้าสำหรับสเปคที่จะขายไทยเราคาดว่าน่าจะยกรุ่นท็อปอย่าง เอส อี มาเลย เพราะเขาจะมากับจอสี ที เอฟ ที แล้วก็ชุดกุญแจ Keyless เพื่อให้เจ้า Ninja ห้าร้อย ใหม่ มันมีสเปคที่สามารถต่อกรกับคู่แข่งในคลาสได้ดียิ่งขึ้น เอาเป็นว่ามันจะเปิดตัวเคาะตัวเลขที่เท่าไหร่ คู่แฝดร่างเปลือยอย่าง แซด ห้าร้อย จะเปิดตัวออกมาตามหลังอีกนานแค่ไหนจุดนี้มารออัปเดตกันได้เลยครับ MotoRival เราจะรีบมานำเสนอโดยเร็ว สำหรับผู้ที่สนใจก็อย่าลืมไปติดต่อสอบถามได้ทาง Kawasaki Motoholic สุดท้ายนี้ครับก็ฝากคุณผู้ชมทุกท่านติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ให้พวกเราด้วยวันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ